สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดเรื่องความว่างกับการปล่อยวางนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆ จากข้อความที่เราได้มาจากมหาสมุทรแห่งความว่าง การเดินทางสู่การปล่อยวาง คือข้อความนี้มันมีลักษณะเหมือนบทกวีหน่อยๆนะครับ ชวนให้คิดตาม เราจะลองมาสำรวจแก่นสารเกี่ยวกับเรื่องสภาวะเป็นจริง แล้วก็การหลุดพ้นตามที่ข้อความนี้พูดถึงกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือคำว่าความว่างในบริบทนี้นะคะอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบที่เราคิดกันทั่วๆไปนะคะ แต่อาจจะสื่อถึงสภาวะที่เป็นเหมือนเป็นพื้นฐานดั้งเดิม เป็นศักยภาพบางอย่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก่อกำเนิดขึ้นมาได้อะค่ะ
อ๋อ เปิดประเด็นได้น่าสนใจมากครับ คือข้อความนี้เริ่มต้นเหมือนชี้ไปที่จุดกำเนิดเลย ที่บอกว่าก่อนการมาถึงมีสิ่งที่มีอยู่ก่อนมีสิ่งซึ่งถือกำเนิดจากความว่าง มันก็ทำให้สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วความว่างที่เป็นต้นกำเนิดเนี่ย มันไปสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นมายังไงครับ ในมุมของข้อความนี้
ค่ะ ในข้อความเขาบรรยายเป็นเหมือนเป็นวงจรที่ต่อเนื่องกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือเริ่มจากสรรพสิ่งเนี่ยถือกำเนิดจากความว่างใช่ไหมคะ จากนั้นก็ดำรงอยู่ แล้วก็สร้างสิ่งอื่น ๆ ต่อไปเรื่อย ๆ อย่างที่บอกว่าสร้างสิ่งอื่น ๆ นานนับเนื่อง จนกระทั่งถึงคราววิบัติและสลายไปจนสิ้น และสุดท้ายก็คือกลับคืนสู่ความว่างที่มันได้ถือกำเนิดมา หรืออย่างที่ข้อความเขาย้ำไว้นะคะว่า มาจากที่ใดกลับคืนสู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นความว่างในที่นี้เลยแบบว่า ไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุดหรือความดับสูญนะคะ แต่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดหมายปลายทางของวัฏจักรการเกิดดับนี้เลยค่ะ
โอ้โห การมองว่าทุกสิ่งมาจากความว่าง แล้วก็กลับสู่ความว่าง นี่เป็นมุมมองที่กว้างใหญ่จริง ๆ นะครับ และพอพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ข้อความก็มีประเด็นเรื่องชื่อเข้ามาด้วย ที่บอกว่า สิ่งใดไร้นาม ก็มิพึงตั้งชื่อให้ อันนี้มันเชื่อมโยงกับการทำความเข้าใจโลก หรือว่าการหลุดพ้นยังไงครับ
อันนี้น่าจะเป็นการชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดของการใช้ภาษาแล้วก็ความคิดของเรานะคะ คือการที่เราพยายามจะจับสิ่งต่างๆ มาใส่กรอบด้วยชื่อ หรือคำนิยามเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเข้าใจสิ่งนั้นได้แค่ในมุมแคบๆที่เราสร้างขึ้นมา แล้วการยึดติดกับชื่อหรือนิยามพวกนี้เองก็อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ได้ เมื่อสิ่งต่างๆ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เรานิยามไว้นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนว่าพอเราไปตั้งชื่อ มันก็เป็นการจำกัดความเป็นไปได้ หรือจำกัดความเข้าใจเราเองไปในตัว แล้วประโยคที่ตามมาล่ะครับที่ว่าเข้าใจความไม่เข้าใจนั้นได้ ก็ไม่มีสิ่งใดทำร้ายใจได้อีกต่อไป อันนี้ฟังดูเอ๊ะขัดแย้งนิดๆนะครับ การเข้าใจความไม่เข้าใจนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ คือการเข้าใจความไม่เข้าใจเนี่ย อาจจะหมายถึงการตระหนักรู้แล้วก็ยอมรับในขีดจำกัดของความรู้ความเข้าใจของเราเอง ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือคำนิยาม หรือว่าเกินกว่าสติปัญญาปกติของเราจะไปหยั่งถึงนะคะ พอเรายอมรับได้ว่าเราไม่เข้าใจทุกสิ่ง แล้วก็ไม่พยายามจะยึดติดว่าฉันต้องเข้าใจให้ได้ทั้งหมดเนี่ย การยอมรับขีดจำกัดตรงนี้เอง มันกลับกลายเป็นปัญญาอีกรูปแบบหนึ่งทำให้ใจเราเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนง่าย ๆ เพราะเราไม่ได้ไปยึดติดกับความเข้าใจแบบเดิมๆ หรือความพยายามที่จะต้องนิยามทุกอย่างให้ได้อะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการยอมรับขีดจำกัดนี่เอง ที่เป็นประตูสู่ความสงบทางใจ ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับแนวคิดหลักอีกอย่างที่โดดเด่นมากๆ ในข้อความนี้เลย คือเรื่องการปล่อยวางครับ โดยเฉพาะประโยคที่คมคายมากที่ว่า หมื่นรู้มิสู้ปล่อยวาง ทำไมการปล่อยวางถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่การแสวงหาความรู้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะหมื่นรู้มิสู้ปล่อยวาง นี่เหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ข้อความไม่ได้ปฏิเสธคุณค่าของความรู้นะคะ แต่ชี้ไปที่สิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้น คือการไม่ยึดติด แม้กระทั่งในความรู้หรือความจริง ที่เราเองรับรู้มา ข้อความบอกว่าการปล่อยวางทุกสิ่งที่รู้จึงเป็นผู้รู้ที่แท้จริง แล้วก็ปล่อยวางทุกความจริงที่ตนรู้ จึงเป็นผู้ลุถึงความว่างที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการปล่อยวางในที่เนี้ย มันจึงไม่ใช่การทำให้ตัวเองไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่คือการสลัดทิ้งความยึดมั่น ถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นมากกว่าค่ะ
หมายความว่าการยึดติดในสิ่งที่เรารู้ หรือแม้แต่ความจริงที่เราค้นพบเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่า หรือความว่างที่ว่านั้น แล้วที่ข้อความพูดถึงสรรพธรรมล้วนมีอยู่ อันเนี้ยเข้ามาเสริมประเด็นนี้ยังไงครับ
สรรพธรรมล้วนมีอยู่ ซึ่งอาจจะหมายถึงสรรพสิ่งหรือหลักความจริงทั้งหลายที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติเนี่ย คือมันมีอยู่ของมันเอง ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ หรือจะนำไปใช้หรือไม่ก็ตาม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางความยึดติดในความรู้ที่เรามีเนี่ย จึงเป็นการเปิดใจให้เราได้สัมผัสกับสภาวะที่เป็นจริง ที่มันครอบคลุมกว่า กว้างขวางกว่า ซึ่งก็คือความว่างที่เป็นอิสระจากพันธนาการของความรู้และความรู้นั่นเองค่ะ
สรุปแล้วนะครับจากที่เราคุยกันมาเนี่ยเราพอจะเห็นภาพการเดินทางทางความคิด จากจุดเริ่มต้นที่ทุกสิ่งมาจากความว่าง แล้วก็ดำเนินไปตามวัฏจักร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แล้วก็กลับคืนสู่ความว่างเดิม และกุญแจสำคัญในการเข้าใจสภาวะที่เป็นจริง หรือการเข้าถึงความว่างนั้น ก็คือปัญญาที่เกิดจากการปล่อยวาง การปล่อยวางความรู้และความยึดติดทั้งปวงเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเดินทางที่ชวนให้เรากลับมามองตัวเอง แล้วก็สิ่งต่างๆ รอบตัวในมุมใหม่จริง ๆ ค่ะ และจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจที่อาจจะชวนให้เราขบคิดต่อยอดไปได้ คือถ้าหากการรู้แจ้งที่แท้จริง มันอาจจะผลิบานได้จากการที่เราปล่อยวางสิ่งที่เรารู้ หรือความจริงที่เรายึดถือไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็ มันมีแนวคิดความเชื่อหรือความรู้ชุดไหนบ้างในชีวิตของเราตอนนี้ ที่อาจจะกำลังเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ จากการสัมผัสกับความเข้าใจที่อาจจะลึกซึ้งกว่า และเป็นอิสระได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ